สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี ประชุมสร้างการรับรู้และความเข้าใจในการขับเคลื่อนการดำเนินงาน ศูนย์ธนาคารหน่วยกิตระดับจังหวัด ที่ห้องสยามมนตรา 2 โรงแรมสยามแกรนด์ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี วันที่ 7 สิงหาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา ดร.จรินทร์ สุรเสรีวงศ์ ศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี มอบหมายให้นายวัชรพงศ์ พิพัฒน์สุริยวงศ์ รองศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี ไปกล่าวรายงานในพิธีเปิดการประชุม สร้างการรับรู้และสร้างความเข้าใจ ในการขับเคลื่อนการดำเนินงานศูนย์ธนาคารหน่วยกิตระดับจังหวัด โดยมีนางคณิตาราชนุ้ย รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธาน เพื่อสร้างการรับรู้และสร้างความเข้าใจในการขับเคลื่อนการดำเนินงานให้แก่คณะกรรมการส่งเสริมการดำเนินงาน ศูนย์ธนาคารหน่วยกิตระดับจังหวัด และผู้ที่เกี่ยวข้องกว่า100 คน เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนให้เกิดผลสำเร็จ โดยได้รับความอนุเคราะห์วิทยากรจากสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา ซึ่งสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี ได้ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการระดับจังหวัด โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้ลงนาม ให้มีหน้าที่ในการประสาน ส่งเสริม แนะแนว และจัดระบบฐานข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานสร้างความรู้ ความเข้าใจ และประสานการดำเนินงานให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อำนวยความสะดวกในการเข้าถึงการเทียบโอนผลการเรียน และประสบการณ์ในศูนย์ธนาคารหน่วยกิตระดับจังหวัด รวมถึงการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงาน การขับเคลื่อนการดำเนินงานของศูนย์ธนาคารหน่วยกิตระดับจังหวัด ทั้งนี้สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา พิจารณาให้จังหวัดอุดรธานี เป็นจังหวัดนำร่องการดำเนินงานระบบต้นแบบธนาคารหน่วยกิตแห่งชาติ ซึ่งเป็นการดำเนินงานที่ตอบสนองนโยบายการศึกษา เรียนดีมีความสุข ภายใต้แนวทางการทำงาน จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พลตำรวจเอก เพิ่มพูนชิดชอบ ที่สนับสนุนให้เกิดการเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา anywhere anytime เรียนฟรีมีงานทำ ยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง มีระบบหรือแพลตฟอร์มการเรียนรู้โดยผู้เรียนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ซึ่งเป็นการพัฒนาการศึกษาผ่านระบบสะสมหน่วยกิตการเรียนรู้ Credit Bank System ถือเป็นก้าวใหม่ ก้าวสำคัญที่มีประโยชน์ต่อการจัดการศึกษาในโลกปัจจุบันเป็นอย่างยิ่ง ยุวดีขวาวงนักประชาสัมพันธ์สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี รายงาน